สวัสดีค่ะแม่หมอ Net แล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ คลิปนี้เป็นแรนดอมแล้วแต่ไพ่จะบอกเนาะ เดือนนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยต้องขออภัยด้วยมาดูกันคุณไพ่มีเรื่องอะไรจะบอกจะสื่อสารถึงคนที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้บ้างเนาะซึ่งย้ำเหมือนเดิมคุณไพ่เป็นแนวทาง พิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะถ้าฟังแล้วดีต่อใจรับไปเป็นพลังงานดีๆให้ตัวเองได้ ถ้าฟังแล้วไม่ดีต่อใจปล่อยผ่านคลิปนี้ไปนะ ส่วนใครสนใจเปิดไพ่กับทางแม่หมอติดต่อสอบถามได้นะคะช่องทาง แม่หมอได้ให้ข้อมูลไว้แล้วเนาะใต้คลิป ติดต่อสอบถามก่อนได้พูดคุยก่อนได้เนาะ สนใจแพ็กเกจไหนอย่างไร หรือจะไปตามแม่หมอที่บ้านข่าวก็ได้เนาะ ข่าวมีโปรโมชั่นอัปเดตอยู่ตลอดแต่แม่หมอไม่ได้มาอัปเดตในช่องทางอื่นนอกจากช่องทางในบ้านข่าวเนาะ ตามดูได้โอเคมีเรื่องอะไรบ้าง เปิดสามใบก่อนเนาะคุณไพ่อยากบอกเรื่องอะไรเด็กถือถ้วย โอ้ เด็กถือถ้วย สามไม้เท้า จ้ะ โอ้ ถือเดททำไมล่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเหรอมันติดมา2ใบก็ให้2ใบอ๋อหลังสำรับ The Strength โอเคจ้ะ ประมาณนี้แหละเด็กถือถ้วยสามไม้เท้า The Death เนาะ The Death มาคู่กับ ระวังการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนผ่านเนาะบางคนเป็นช่วงจุดเปลี่ยนของชีวิตนะบางคนเป็นวัยรุ่นเนาะ เน้นพลังงานของวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นช่วงเปลี่ยนถ่ายชีวิตเนาะ ที่ไพ่สื่อสารมา เน้นคนที่อายุไม่เกิน30ปีนะ ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึง30ปี ช่วงอายุ มัน10ขวบขึ้นไป แม่หมอขอบอกตามหน้าไพ่นะ อ่ะแม่หมอก็บอกตามสไตล์แม่หมอแหละตามที่คุณไพ่สื่อสารมาซึ่ง มันอาจจะไม่ตรงไทยหรือตรงระเบียบแบบแผนคนอื่นสักเท่าไหร่เนาะ อ่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยเกณฑ์ที่จะป่วยเจ็บหนัก ช่วงวัยนี้ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายปกป้องคุ้มครองตัวเองให้ดีเนาะปกป้องคุ้มครองตัวเองให้ดีดูแลตัวเองให้ดีอย่าพาตัวเองไปในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงเนาะ ต่างๆหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยง <coughs> การปกป้องตัวเองสำคัญ นะไม่มีใครปกป้องตัวเราได้ดีเท่ากับตัวเราปกป้องตัวเราเองเพราะตัวเราเองอยู่กับตัวเอง24ชั่วโมงนะลูก ตัวเองเนี่ยอยู่กับตัวเองตลอดเวลาไม่มีใครอยู่กับเราตลอดเวลาเท่ากับตัวเราเองร่างกายเราเองดวงจิตของเราเองนะ นั่นแหละ ประมาณนี้คืออย่านำพาตัวเองไปในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงที่ไพ่ออกมานะ คุณไพ่ออกมาโหดอีกแล้วจ้ะโหดก็โหดตามนั้นแหละแม่หมอก็สื่อสารตามที่คุณไพ่บอกคุณไพ่อยากเตือน บางคนอาจจะ <coughs> ตั้งแต่ช่วง10ขวบไปจนถึงก่อน30นะ อาจจะเจอสถานการณ์ที่มันเฉียด เป็นเฉียดตายหรืออุบัติเหตุใหญ่หรือการผ่าตัดใหญ่ นะเข้ามาหรือสุ่มเสี่ยงแต่มันรอดมาทุกรอบมันรอดมาได้ด้วยดีทุกรอบเลยเป็นสถานการณ์ประมาณนี้เนาะ คือมันรอดมาได้ตลอดหรือไม่ก็เจอข่าวการสูญเสียบ่อยมากคนรักสัตว์เลี้ยง เพื่อนวัยเด็กอะไรแบบเนี้ย คนอายุอ่อนกว่า หรือคนวัยเดียวกัน เขาจากไปอย่างกระทันหันเนาะหรือได้รับข่าวที่แบบว่าเขาเจ็บหนัก เข้ามา อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองโดยตรงด้วยสำหรับพลังงานบางคนเนาะ แม่หมอจะร้องไห้ มีการสูญเสียสิ่งที่ ตัวเองรัก นะ ประมาณนั้น อ่ะขออภัยด้วยเนาะพลังงานออกมาอย่างนี้แม่หมอก็ต้องบอกอย่างนี้แล้วคุณไพ่มีอะไรจะบอกไหม แล้วแต่คุณไพ่นี่แหละ โอเค ราชาถือเหรียญ สองไม้เท้า จ้ะ หนึ่งเหรียญโอเคราชาถือเหรียญสองไม้เท้าหนึ่งเหรียญอ๋อ ใช่ บางคือไพ่บอกว่า เราน่ะชอบความมั่นคงไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงชอบอะไรที่แน่นอนเนาะเราเลยทีเดียว ใช่แล้วก็คิดมากเก็บมาคิดมาก กังวลเรื่องเงินทองเนาะ กับคนที่ เจอสถานการณ์พวกนี้เนาะ แต่ว่าคุณจะมีความมั่นคงในชีวิตได้เนาะสามารถเลือกเส้นทางที่มั่นคงได้ คาดหวังคาดหวังแหละ คาดหวังที่ชีวิตจะมีความแน่นอนมีความมั่นคง อยากมีหลักประกันในชีวิตน่ะเพราะจากสถานการณ์เหตุการณ์ที่พบเจอมาเนาะ ทำให้มันย้อนกลับมาคิดถึงตัวเอง มากขึ้น มันไม่ได้เห็นแก่ตัวหรอกการคิดถึงตัวเองมากขึ้นน่ะเพราะว่า ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองให้มั่นคง กับตัวเองแล้วอ่ะ เราก็จะดูแลสิ่งที่เราอยากรักษาหรือที่เราหวงแหน ไว้ให้อยู่กับเรานานที่สุดไม่ได้ไปบอกมาบางอย่างอ่ะเรารักษาเราหวงแหนอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ว่า <coughs> มันก็มีเหตุที่ เมื่อถึงเวลานั้นอ่ะมันก็ต้องจากไปนะ ฉะนั้นให้เห็นคุณค่าในตอนที่มีอยู่ไพ่ออกมาให้เห็นคุณค่า ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ให้มากนะ อาจจะห่วงมากก็ได้ แต่ก็ถ้าห่วงมากไปมันก็ไม่โอเคแต่ก็ให้เน้นตรงที่การรักษานะรักษา หลังสำรับมันได้ The Hierophant เนาะหลังสำรับ The Hierophant เน้นการรักษาลูก เน้นการรักษาไว้ให้คงอยู่ด้วยนานๆเนาะสิ่งไหนที่มีอยู่แล้วได้รับมาแล้วไม่ว่าทางไหนเนาะให้รักษาสิ่งนั้นไว้ให้นานที่สุดให้เห็นคุณค่ากับสิ่งที่มีอยู่ให้มากที่สุดนะอย่าลืมขอบคุณ ตัวเองด้วย ขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วย มองเห็นภาพความจริงที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นกระจ่างแจ้งยิ่งขึ้นเนาะสำหรับบางคนใช่ไพ่อยากแนะนำตรงนี้ ประมาณนั้นแหละ โอเคคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลปกป้องคุณ คุณก็มีอยู่แล้ว ก็มีทุกคนแหละสำหรับแม่หมอนะมีทุกคนแหละ เพียงแต่บางคนอาจจะสัมผัสได้รับรู้ได้แต่บางคนอาจจะสัมผัสไม่ได้รับรู้ไม่ได้นะแต่บางคนน่ะตอนเนี้ยคุณจะเหมือนกับว่าคุณจะเข้าถึง เข้าถึงมากขึ้น เข้าถึงที่ว่านี้ เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คอยดูแลคอยปกป้องคุณ คอยรักษาคุณอยู่อ่ะ มากขึ้น ซึ่งมันอยู่ภายในตัวคุณนี่แหละ จากที่คุณไพ่ออกมาเนาะ มันอยู่ภายในตัวคุณ การที่คุณจะดูแลจะรักษา ตัวเอง หวงแหน ร่างกายตัวเอง หวงแหนในสิ่งที่คุณมีอยู่ และพยายามรักษาให้มันอยู่กับคุณนานที่สุด เห็นคุณค่าของมันมากยิ่งขึ้นกว่าเก่า นะ ไม่ผิดนะไม่ผิด บางคนรู้สึกผิดที่ไพ่ออกมา มันไม่ผิดนะลูก มันไม่ผิด แค่ balance ตัวเอง ให้มันไม่ทำให้ตัวเองมันเคร่งเครียดเกินไปไม่กดดันตัวเองเกินไป balance ได้ไพ่บอกมา โอเค ค่อยๆกลับมาพูดคุยกับตัวเองเนาะ พูดคุยกับพลังงานที่คอยดูแลรักษาคุณอยู่ จ้ะ เนี่ยหมอน่ะใจอยากทำ อะไรนะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณ แต่ว่า มันทำไม่ได้ไง มาออกใน แล้วแต่ไพ่จะบอก แต่ว่ามันเฉพาะเจาะจงสำหรับบางคนแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นนะ พลังงานเนี้ย เพราะมันเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องดูแลคุ้มครองคุณเนาะ ที่อยู่ภายในตัวคุณ ที่อยู่คู่กับคุณมา เป็นพลังงานดีๆที่อยู่คู่กับคุณมา นั่นแหละ ประมาณนี้ เล่าให้ฟัง มาดูว่าต้องการสื่อสารพลังงานเนี้ยสรุปแล้วเจาะจงถึงใคร ก็น่าจะเจาะจงแล้วแหละ เจาะจงหรือเปล่าถามนี้ก่อน เจาะจงถึงใครหรือเปล่า หรือเฉพาะคนที่ได้เข้ามารับฟังคลิปนี้แล้วกระจ่างแจ้ง เพราะมันมีความเข้าใจกระจ่างแจ้งในตัวเอง โอ้ได้ทั้งหมดเลย The World The World ได้ทั้งหมดเลยเนาะ ดินน้ำลมไฟมาหมดเลยลูก ดินน้ำลมไฟมาหมดเลย ได้ทุกคนเนาะ The World อ่ะหมอ นี้ไว้ก่อน เดี๋ยวโดนปิดกัน ใช่ ได้ทั้งหมดเลย The World The World 7ถ้วย ใช่ The Death คนที่ผ่านประสบการณ์เรื่องราวต่างๆนะ เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผันมาหลายครั้งหลายคราว อะไรไม่แน่นอนในชีวิตมาเยอะกา เป็นคนที่สู้ มาโดยลำพังเนาะ เด็กถือดาบ ได้หมดเลยอะถ้าราศีธาตุวันอะไรเงี้ยได้หมดเลย แต่ว่าอยู่ในช่วงวัยที่คุณไพ่เคยบอกมาลำบากมาตั้งแต่เด็กเนาะ เป็นคนพึ่งพาตัวเองตั้งแต่เด็ก เฉียดตายมาตั้งแต่เด็ก บางคนนี้ เหมือนแมวเก้าชีวิตนั่นแหละ นะ มีแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยที่คุณไพ่สื่อสารมาคือประสบการณ์ของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน ความลำบากของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่คุณมีความสมบูรณ์พร้อมในด้านร่างกายเนาะ ร่างกายคุณเหมือนกับว่า มันแข็งแรงกว่าภาพที่บุคคลภายนอกมองเข้ามาน่ะ สุขภาพคุณน่ะมันจะแข็งแรงกว่า การที่บุคคลภายนอกประเมินคุณ ประมาณนี้ที่คุณไพ่ออกมานะก็เป็นประมาณนี้พลังงานของคนในเชิงลักษณะนี้เนาะ แล้วก็เจอสถานการณ์ต่างๆที่ตามคุณไพ่บอกมา ซึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้เนาะมาต่อ คุณไพ่มีอะไรเพิ่มไหมถามตรงนี้ก่อนบอกแม่หมอแล้วแต่คุณไพ่ มีไหม The Sun มีอะไรเพิ่มเติมมีแน่นอน เหมือนอยากให้คำอวยพรอะไรกับคุณเนาะหรือเป็นแรงกำลังใจอะไรจากคุณเป็นข้อความที่เป็นแรง ส่งแรงผลักดันแรงใจ ให้คุณได้ขับเคลื่อนชีวิตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นสำหรับตัวคุณในเวอร์ชั่นปัจจุบัน ที่ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมาโอเค The Strength แม่หมอให้สั่งไป The Fool โอ้ The Strength The Fool 5ถ้วยเนาะ ชีวิตใหม่ของคุณคุณได้รับความยุติธรรมและคุณอดทน ความอดทนของคุณนะความสู้ของคุณอดทนสู้การเอาชนะ กับเรื่องที่พบเจอมาต่างๆเนาะ คุณจะได้รับความยุติธรรมในที่สุดให้คุณสนุกสนานกับการใช้ชีวิตกับประสบการณ์ชีวิตต่างๆของคุณเนาะนำสิ่งนั้นมา สิ่งดีๆอ่ะมันมีอยู่ พลังงานดีๆมันมีอยู่ในตัวคุณแล้วให้คุณนำสิ่งนั้นมาดึงสิ่งนั้นมาเนาะ เข้ามาแต่ว่าไพ่บอกมา ให้นำสิ่งนั้นมาใช้ก็จริงแต่ใช้ในทิศทางที่ถูกต้องเนาะ ที่เกิดประโยชน์แล้วก็การปกป้องตัวเองเป็นเรื่องสำคัญนะการปกป้องตัวเองเป็นเรื่องสำคัญคนที่อยู่คู่คุณคือคุณไพ่จะย้ำมาตลอดเลย ว่าเขาอวยพรให้คุณนะ พบเจอ กับเส้นทางเรื่องราวใหม่ๆในชีวิตให้คุณได้เรียนรู้ได้เข้าใจและมีความสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกป้องคุณ นะตัวคุณอยากให้ร่างกายของคุณนำพาตัวเอง ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆใช้ร่างกายนี้ ไปในทิศทางที่เหมาะสมและคู่ควรเนาะ แก่ตัวคุณเอง คุณค่าของคุณคุณเห็นอยู่ในตัวเองฉะนั้น อย่าลืมเติม ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองย้ำเหมือนเดิมคุณน่ะต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับประสบการณ์ใหม่ๆกับชีวิตเนาะ ประมาณนี้ และเส้นทางข้างหน้าแม้คุณจะไม่รู้ว่า มันจะมั่นคงไหม แต่ในความเสี่ยงนั้นคุณสามารถเลือก ความเสี่ยงที่ปลอดภัยได้มันเป็นความเสี่ยงที่ปลอดภัยสำหรับคุณคือมันไม่อยู่ในความประมาทอะเพราะจาก Justice มา เหมือนคุณจะรู้เองแล้วแหละว่า สิ่งที่คุณเลือกเป็นแบบไหนและให้เชื่อมั่นในเส้นทางที่ถูกต้อง ถูกต้องเนาะถูกครรลองคลองธรรมตามกฎหมาย ตามอันควรนะ ไม่ทำอะไรที่มันผิด จากปกติที่มันควรเป็น นะคุณงามความดีในตัวคุณดึงมันออกมากล้าที่จะเปิดเผยตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่ แข็งแกร่งแต่อ่อนโยน และสิ่งนี้ มันจะนำมาซึ่งความยุติธรรมให้กับคุณ อวยชัยให้คุณประมาณว่าอวยชัยให้คุณอะ ไปในเส้นทางที่ ทำให้คุณ สบายอกสบายใจมีความสุข และเลือกเส้นทางที่ถูกต้องให้กับตัวเองเสมอ เขาจะคอยเป็นแรงสนับสนุนคอยผลักดัน เส้นทางไหนที่ใช่ที่ถูกต้อง คุณจะรู้สึกสบายใจ อิ่มเอิบใจ รู้สึกอะไรที่มันปลอดโปร่ง แต่ถ้าเส้นทางไม่ถูกต้อง เขาจะคอย เตือนคุณ ตักเตือนคุณเอง นะ ประมาณนี้ที่คุณไพ่ออกมาจ้ะมันอาจจะลึกซึ้งนิดนึง มั้ง แล้วแต่ถ้าเข้าใจก็คือเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็อาจจะไม่ได้ใช่ข้อความที่ ต้องการส่งถึงคุณเนาะ ประมาณนี้แหละอวยพรให้คุณมีความสุขความสบายใจในการใช้ชีวิตและกล้าที่จะเผชิญหน้า กล้าที่จะพาตัวเองไปพบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆในชีวิต อยู่เสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย